ดำเหลือเกิน
ถ้ามาสุโขทัยก็ต้องนึกถึงอุทยานประวัติศาสตร์นะฮะซึ่งมีเยอะหลาย ๆ แห่งที่นี่ฮะนี่เราก็อยู่กันที่อุทยานประวัติศาสตร์ ศรีสัชนาลัยนะครับนะที่นี่ก็โอ้มีพื้นที่500 กว่าไร่นะครับ แล้วก็ยังมีศาสนสถานสิ่งก่อสร้างต่าง ๆ ที่สมบูรณ์เยอะเลยครับเนี่ยอย่างด้านหลังรถแล้วก็ นะครับ เป็นวัดช้างล้อมนะครับนะ แล้วก็ อันนี้เป็นอะไรนะเนี่ย ด้านขวานี่อะไรนะฮะ วัดสวนแก้วนะครับ เป็นทรงเจดีย์ พุ่มเข้าบินนะฮะ อันนี้เราก็จะเห็นนะเจดีย์เก่าๆทั้งทรงลังกาทรงพุ่มเข้าบินนะฮะ นะ แล้วก็ถ้ามาที่นี่กันก็ นั่งรถอย่างนี้ฮะคนละ30 บาทนะครับ แล้วค่าเข้าอุทยานอีก คนละ20 บาท ถ้าสวก็ไม่ต้องเสียนะครับนะ บนพื้นที่500กว่าไร่ ที่ศรีสัชนาลัยนี่ก็มีศาสนสถานก่อสร้างต่างๆเยอะเลยนะด้านหน้าเราก็เป็นแม่น้ำยมนะฮะ เราพบว่าเมืองเดิมๆเนี่ยต้องอยู่ริมแม่น้ำนะครับนะ ก็ยังมี กำแพงเมืองสวยงาม หลายๆจุดเลยนะครับร่มรื่นนะครับนะ
แล้วยม
สำหรับ
แปลว่าอะไรอะ
ส่วนใหญ่ หลายๆคนก็อาจจะไม่ค่อยได้มาสุโขทัยเพราะว่าอาจจะไม่ใช่จังหวัดทางผ่านนะครับไปเชียงใหม่แล้วก็ไปทางกำแพงเพชรเลยนะฮะไป เชียงรายแล้วก็ออกพิษณุโลกนะครับนะ แต่ถ้าหากว่าได้มาทางสุโขทัยนี่ก็น่ามานะครับเพราะว่ามีอุทยานประวัติศาสตร์นี่มีเรื่องราวให้เราได้ ศึกษาเรียนรู้นะครับวิถีชีวิตวิถีไทยๆของเราซึ่งบรรพบุรุษเราก็ยัง สร้างบ้านแปลงเมืองเอาไว้เยอะแยะหลายๆจุดนะครับ ให้เราได้เห็นถึงศักยภาพนะครับว่า เรานี่นะครับนะมีความเก่งกันมาตั้งแต่ดั้งเดิมโบราณแล้วนะครับ เราก็ต้องนั่งรถอย่างนี้ก็มานะฮะ500 กว่าไร่นี่เดินไม่ไหวแล้วครับนะ ดูสิฮะริมแม่น้ำนี่ก็ยังมี ซากกำแพงเมืองที่สมบูรณ์นะครับนะหลังกำแพงก็เป็นแม่น้ำยมนะฮะ โอ้ที่นี่ถือว่ายังสมบูรณ์เยอะเลยนะครับที่ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยแห่งนี้ก็นะฮะ วัดวารามนะฮะวังเก่าๆยัง เห็น ได้สมบูรณ์หลายๆจุดนะฮะโอ้โหหลังกำแพงก็เป็น แม่น้ำยมนะฮะ นะเมืองแถบนี้ก็อาจจะ ย้ายกันไปบ่อยเพราะว่า ปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะครับนะ ที่มีการขยับเมืองกันไปนะครับ ที่นี่ก็อายุ700-800 ปีก็คู่กับสุโขทัยมาแล้วครับ คู่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยมาแล้วฮะ โอ้โหนี่ฮะตรงนี้ก็เป็นโค้งแม่น้ำฮะ เห็นแม่น้ำด้านล่างสวยเลยแม่น้ำยมนะครับน้ำก็แห้งไปเยอะแล้วฮะ แพด้านนี้ก็ติดแม่น้ำ ก็ยังมีวิถี ชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำกันมาในเขต อุทยานประวัติศาสตร์แห่งนี้กันก็ยังอีกเยอะเลยนะครับฮะ สวยงามดีวิถีไทยกันนะครับ ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย สุโขทัย <laughs>